สวัสดีแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยขอนำแฟนบอลมวยมาพบกับการคาดการณ์ก่อนเกมการแข่งขันนะครับวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 มวยรายการนี้แข่งขันกันที่ช่อง7สีเหมือนเดิมเริ่มแข่งขันในเวลาบ่าย 2 ครึ่งถ่ายทอดสดเวลาเดียวกันครับบ่าย 2 ครึ่ง แต่ก่อนนะครับจะเข้าไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนมวยสำหรับท่านใดเป็นสายลุ้นสายเชียร์หาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่ออกตัวบังทุนนะครับฝากไว้ด้วยมวยพักยก24ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาส่งตรงจากสนามให้แฟนบัตรมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้ตัวบังทุนกัน บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก24นะครับแอดไลน์ไปที่ @pk24 มีแอดนำหน้าด้วยออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงต้องมวยพักยก24ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรประภาพรสเดชพันธ์เจอกันกับศักดิ์นาคาอบจนครพนม เจ้าเพชรประภาพรสเดชพันธ์นะครับมวยจาก จังหวัดกาญจนบุรี17 ปี 171 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสเดชพันธ์เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มแรงอาวุธมีทุกลูกนะครับวงนอกได้วงในเหนียวเปิดเกมเดินเตะหนักต่อยแรงวงในขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่น หัวจิตหัวใจดีฟอร์มสดนะครับ9ไฟหลังชนะรวดล่าสุดชนะคะแนนลดบทนายกเอท่าสลาที่ตะวันนาบางกะปิเอาไว้เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ต่อยไว้106 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจากจังหวัดนครพนมครับศักดิ์นาคาอบจนครพนม ปีนี้ 21 ปีครับสูง 167 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวย ประเภทนะครับ จังหวะฝีมือดีอาวุธจัดจ้านเหลี่ยมเชิงดีถนัดซ้าย ตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายดักต่อยซ้ายรุนแรงแม่นยำนะครับวงในขวางดันแทงมีครบเครื่องนะครับนอกในมีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มก็ใช้ได้นะครับ3ไฟหลังชนะ2แพ้1ล่าสุดนั้นสะดุดแพ้กับเพชรป่าศักดิ์สสละชีพที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้108 ปอนด์ก็ถือว่าหายไปปี ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ คู่นี้นะครับทัศนมุมมองผมชอบไปที่ศักดิ์นาคาอบจนครพนมถึงแม้ว่าจะหยุดและหายไปนานนะครับน่าจะอาศัยกระดูกประสบการณ์ความเก๋าประกอบกับเหลี่ยมเชิงนะครับฝีมืออาวุธมวยที่ดีกว่าเป็นฝ่ายดับซ่านะครับสกัดความร้อนแรงของเพชรประภาพรสเดชพันธ์เอาไว้ได้ครับ คู่ที่2พิกัด108 ปอนด์นะครับมวยทรงสไตล์คล้ายกันมาเจอกันระหว่างพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับซุปเปอร์ไวปอพิคเนต เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเป็นมวยสตูลซ้อมค่ายมวยเกียรติเพชร24 ปีครับปีนี้สูง163 เซนติเมตรต่อยมานานเขาเกมกระดูกดีถนัดซ้ายนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเหลี่ยมเชิงจัดจ้าน ตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในหมัดคมศอกคม ล่าสุดนะครับชนะคะแนนสั่งฟ้านรวัฒน์ยิมที่ราชดำเนิน ต่อยไว้108 ปอนด์เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ส่วนซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตนะครับมวยกระบี่ซ้อมปอพิคเนต19 ปี 167 เซนติเมตร ก็เป็นประเภท ทรงสไตล์คล้ายกันนะครับ จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงจัดจ้านอาวุธครบเครื่องมีทั้งลูกเดินได้ถอยเป็นดักเตะขวาต่อยขวาแม่นคม ตีนหน้าดีวงในกดแขนไล่แขนแทงหมัดคมศอกคมรวดเร็วล่าสุดชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนเอาไว้ที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 111 ปอนด์คู่นี้นะครับคู่นี้ทรงสไตล์คล้ายกันผมชี้ชัดฟันธงไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย IQ สมองมวยที่ดีกว่าเอาชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตครับ คู่ที่3นะครับพิกัด142 ปอนด์รีแมตช์แก้มือกันระหว่างเป็นต่อแป้เมนบุรีเจอกันอีกทีกับเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ซึ่งคู่นี้นะครับถือเป็นมวยพิกัดใหญ่ ถือเป็นมวยพิกัดใหญ่และก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายน่าดูมากนะครับเป็นต่อแป๊ะมีนบุรีเคยชนะมาครั้งหนึ่งนะครับมวยจากสุราษฎร์ธานี20 ปี 175 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยแป๊ะมีนบุรีก็เป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกได้นะครับมีเตะมีต่อยดักเตะดักต่อยก็ได้เดินเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในนะครับมีของคอเด้งตีนะครับหรือกดแขนขวางหน้าแทงยัดไส้ก็ได้ต่อยหมัดฟันศอกคมฟอร์มดีนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ในศึกเกียรติเพชรสัญจรเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ต่อยไป142 ปอนด์ ส่วนเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์มวยสุราษฎร์ธานีซ้อมค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์ 24 ปี 183 เซนติเมตรมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในขวาคอล็อกลัดเด้งตีเข่ารุนแรงฟันศอกอันตรายบู๊สู้ดีนะครับแต่เหลี่ยมตัวไปลองล่าสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับแพ้คะแนนเป็นต่อแป้งเมืองบุรีเอาไว้ที่ศึกเกียรติเพชรสัญจรวันนั้นก็ต่อย142 ปอนด์มาเจอกันใหม่ก็142 ปอนด์ คู่นี้ทัศนะมุมมองผมชอบไปที่เป็นต่อแปะมีนบุรีนะครับกระดูกประสบการณ์เป็นรองแต่นะครับมันเคยชนะมาแล้วน่าจะได้ใจและอีกอย่างหนึ่งนะครับอาวุธมวยหลากหลายกว่า เหลี่ยมตัวดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ไปได้นะครับ คู่เอกนะครับเป็นการรีแมตช์แก้มือกันระหว่างฉลามดำนายกเอท่าสลานะครับเจอกับเพชรสังวาล ส.สมานกาเว้นพิกัด119 ปอนด์คู่นี้นะครับก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมรุ่นนะครับนักชกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 ซึ่งรอบนั้นฉลามดำนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะมา ฉลามดำนายกเอท่าสลานะครับมวยนครศรีธรรมราช 20 ปี 165 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยสโชคมีชัยนะครับดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือแชมป์ช่อง7สีและก็แชมป์ราชดำเนิน เป็นประเภทมวยถนัดซ้ายนะครับเตะตั้งขวางคาหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีตั้งรับจับทางเก่งนะครับถอยรอดักเตะซ้ายต่อยซ้าย ออกอาวุธแม่นคมนะครับต่อยจังหวะ2ดีนะวงในมีขวางดันแทงเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งมีหมัดมีศอกเสริมแต่นะครับช่วงหลังไม่ชนะใครเลยนะครับ9 เดือนแล้วยังไม่ชนะใคร4ไฟหลังแพ้รวดล่าสุดก็แพ้น็อกยกหนึ่งให้กับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างในศึกวันลุมพินีนะครับเมื่อวันที่8 ธันวาคม 2566 ต่อ119 ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรสังวาน สอสมานกาเมนนะครับมวยบุรีรัมย์อายุ 21 ปีสูง 172 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวนะครับประเภทเดินหน้าท้าชน เปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดบูดุดันขยันออกอาวุธวงในล็อกลัดตีเหนียวนะครับหัวจิตหัวใจดีมีหมัดมีศอกเสริม บูสู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับมีฮึดตลอดล่าสุด